ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ channel Film Yo Yo นะคะ วันนี้พิมจะมารีวิวเป็นตัวสไลม์ทะเล จะเป็นสไลม์ทางร้านของฟิล์มเองค่ะ เดี๋ยวมา
ดูเนื้อกันนะคะ ก็เปลี่ยนขนาดสไลม์นะคะก็จะมีขนาดสองขนาดค่ะจะเป็นขนาดสามออนซ์ยี่สิบห้าบาทหกออนซ์ห้าสิบห้าบาทนะคะอ่ะเราลดราคาแล้วนะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะ อันนี้เป็นสูตรใสนะคะใสมาก ต้องไม่โฟกัสเลย นี่ ใสมากอะ เนื้อดีเฟอร์ แต่ว่าสูตรนี้เราไม่ได้ขายนะคะ เราขายแค่สูตรขุ่นแล้วก็สูตรเอ่อสูตรดายกิน เฮ้ยแกเราบอกว่ามันจิ้มฟินนะเดี๋ยวเรามายืดกัน โห แผ่ได้บางใสอะ มันรู้สึกว่ามันจะแข็งๆนิดนึงเพราะว่าฟิล์มใส่เยอะเกินไปว่าฟิล์มแช่มันแบบกลัวมันใสแล้วมันจะไม่เล่นดีอะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าทำแค่พอมันใสปุ๊บมันเนื้อมันเล่นดีแล้วก็ไม่ติดมือด้วยฟุ้งฟิ้งมาก นี่คือขนาดสามออนซ์นะคะขนาดกระปุกสไลม์ของฟิล์มนะสามารถสั่งได้ตลอดนะคะกระปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะ
ถ้าได้ยินเสียงหมาต้องขอโทษด้วยนะคะ หมาอยู่ตรงนู้น นู่นมา หมานั่นก็คือสุนัขนั่นเองค่ะ ภาษาไทยแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าหมาหมานะคะ สั้นๆเลยนะคะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ สูตรนี้จะเป็นสูตรใสนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ขายแล้วนะ เราเลิกขายแล้วเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่ากลีเซอรีนมันหมดแล้ว ก็เลยจะเลิกขายแล้วนะคะ โอเคนะ ก็จะมีอีกอันนึงนะคะ นี่จะเป็นสูตรนี้สูตรขุ่นมาตรฐานเลยมีขายตลอดนะคะ สูตรนี้จะมีบอแรกนิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นไม่เยอะ สีในกล้องทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย แทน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  นี่นะคะจะเป็นสูตรขุ่นทางร้านของเรา เนื้อจะนุ่มยืดนะคะ แล้วก็จะเล่นดีไม่ติดมือด้วยนะคะ เล่นไกลๆดีกว่า แผ่ได้บางยืดนะคะ เป็นสูตรเนื้อแน่นมาตรฐานทางร้าน ทำไมสีในกล้องมันเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ น่ารักมากๆเลย สีจริงกับสีในกล้องไม่เหมือนกันนะคะ สีในกล้องออกจะเป็นสีน้ำเงินนิดนึง แต่ว่าสีจริงเนื้อขาวจั๊วะเลยนะ โอเคค่ะ ก็กระปุกละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะใน ไอ จี นะคะ หรือใน เอ่อ ไอ ดี ก็ได้นะคะ สั่งได้หมดนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามีคนแก่คนเฒ่ามาเล่นแถวบ้านนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะในกับการรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ฟินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมสั่งซื้อแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะคะ ก็กระปุกละเอ่อ กระปุกละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมสั่งซื้อกันด้วยนะ โอเคนะ